บัญชิ
ชื่อเหี้ยอะไรเหมือนคนญี่ปุ่นเลย
ตัวของบันโชนะครับมีทั้งหมด 4 ร่างนะครับร่างแรกคือร่างนี้เลยนะครับ
มาไหนดูหน่อยสิว่าพลังแกเป็นไงบ้าง นี่โอ้ย
ซึ่งการโจมตีเขาจะทำการใช้หูทำการทุบไปจำนวน 4 ที แล้วก็ใช้ลมผลักนะครับ และเมื่อใช้ลมผลักไปแล้วเขาจะทำการ มีดอกไม้หรืออะไรสักอย่างขึ้นมาที่หัวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตอนเขาทุบเสร็จนะครับดูก็จะเพิ่มแล้วนะ นี่เป็นไง น่าจะทุบเร็วขึ้นนะครับ หรือไม่ก็ทุบแรง อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะ กูขี้เกียจหาข้อมูลกูบอกแค่นี้แล้วกัน ซึ่งพอลองสังเกตจากลมแล้วเนี่ยเขาน่าจะผลักได้รอบข้างเลยใช่ไหมฮะ แต่ไม่ครับเขาผลักแค่ในเลนนะฮะ โคตรกากเลย ถ้าเจอตัววิ่งไวหน่อยนี่ก็ไม่น่ารอดแล้วนะ อย่างไอวีเซลนะฮะ เมื่อเราให้ plant food เขานะครับเขาจะทำการกระทุ้งแรงใช้หูทุบไปจำนวน 2 ครั้งนะครับ และทำการ knockback ซอมบี้นะครับ ประมาณนี้นะฮะ อีกรอบหนึ่งแล้วกัน นี่เป็นไง อ้าว อ้าวเหี้ยเครื่องตัดหญ้า ซึ่งตัวของเขานะครับมีราคา 150 ซันธาตุบึกบึนนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนก็สามารถหาได้ใน arena นะครับ แต่ตอนนี้เราก็ต้องเก็บ seed packet ได้ 250 เอานะครับ บิชบอททอม ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย เมื่อซอมบี้เทะเขานะครับ และเมื่อเทะจนเขาได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตนะครับ เขาจะทำการช็อตซอมบี้ที่อยู่ใน3คูณ3กิโลเมตรด้านหน้านะครับ ซึ่งตัวที่อยู่ในเลนกับเขานะครับ เขาจะทำการ slow เลยนะฮะ อ้าวเหี้ยตายหมดเมื่อวางตัวของเขานะครับและให้ plant food นะครับก็จะทำการช็อตซอมบี้ที่อยู่ในเลนด้วย damage ที่รุนแรงและช็อตซอมบี้ข้างๆด้วยนะครับ และก็ slow ซอมบี้ที่อยู่ด้านข้างด้วยนะครับ เอาง่ายๆ slow 3คูณ3นั่นแหละ เห็นว่า slow เนี่ยเราจะเห็นสัญลักษณ์ใต้ส้นตีนด้านล่างนะฮะ ซึ่งตัวของเขานะครับมีราคา 10 ซันธาตุสายฟ้านะครับ ซึ่งเมื่อก่อนก็สามารถหาได้ใน arena นะครับ แต่ตอนนี้เก็บสีแพ็กเกจได้ 250 เอานะครับผม